ผลสอบที่ท่านสอบนี่คือ
เขามีความผิดหรือไม่มีความผิดยังไงอะคะ
สอบแค่ข้อเท็จจริงหรือว่าชี้มูลความผิดด้วยคะ
ไม่ผมไม่ไม่ได้ชี้มูลความผิดเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงและแค่กฎหมายนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยว
แปลว่าอันไหนที่ อันไหนที่ทางตำรวจเขาตรวจสอบอยู่เราก็คณะนี้ไม่ได้ไปตรวจสอบใช่ไหมคะ
ไม่ไปก้าวล่วงกับกระบวนการยุติธรรมอะ
แปลว่าดูแค่ว่า อ่า ที่ปีร้องเรื่องร้องเรียนกันตอนนั้นที่นายกตั้งขึ้นมา เราดูประเด็นแค่นั้น เราไม่ได้นำประเด็นอื่นมาด้วยใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ฟังอาจารย์วิษณุนะครับนะฮะ
คือผลสอบผลสอบนี้จะส่งให้ปปชหรือว่าหน่วยงานที่ตรวจสอบอื่นๆไหมครับ
ส่งนายกสั่งตั้งกรรมการ เมื่อสอบเสร็จก็ส่งให้ท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้ตั้งจบหน้าที่ของกรรมการ
แปลว่าอำนาจหมดแล้ว ส่วนนายกจะเอาไปให้หน่วยงานไหน
เป็นเป็นเป็น
แล้วในผลสอบเราได้ชี้แนะไหมคะว่าต้องส่งหน่วยงานไหนเป็นคนตรวจสอบต่อ
เป็นไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ข้อกฎหมายแสดงว่าถึงหน่วยงานไหนก็ถึงหน่วยงานนั้นใช่ไหมคะ
อ่าเพราะว่าตามกระบวนการยุติธรรม ขอบคุณครับ ขอบคุณ